ป๊าดพี่น้องเลย สุดยอดความงามเลยครับ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะ มาถึงกับพ่อเลยครับ ไข่ครับไข่ ไข่ยังบ่ใหญ่ ปกติแถวนี้เป็น เห็ดระโงกดงครับ หลายที่สุดเลยแถวนี้ เห็ดระโงกดง เห็ดระโงกดงนี่แหละครับดอกกระใหญ่สีสันก็สวยโอ้ยงามครับพี่น้องเอ้ย ถ้าได้เป็นกลุ่มนะครับครับ เพราะว่าส่วนมาก มันก็เป็นกลุ่ม เจ็ดดอกแปดดอกก็มีกลุ่มหนึ่งสิบกว่าดอกก็มี เบิ่งถ้าเป็นเห็ดระโงกดงมันสิ ดอกใหญ่ครับ โอ้ยสวยครับ โอ้ยไข่บักใหญ่ เอ้านี่หนึ่งไข่ นี่อีกสอง กำลังงามเลยครับ ออกเมื่อวานนี้ หรือน่าจะเป็นกลางคืนก็เป็น คู่แฝดเลยครับ อย่างสวย นะ งามครับ อีกหนึ่งไข่ห่าน <laughs> ไข่พักใหญ่เหมือนพี่น้องเอ้ยสอน ถ้าเห็ดระโงกดงมันจะเป็นอย่างนี้ล่ะนี่ สุดยอดเลย เรื่อง งามใหญ่ เบิ่งครับ สวยงามมาก อีกดอกครับ บสังเกตดีก็บ่เห็น <laughs> อย่างงามนี่ โอ้ สองเลย มีลูกติดพร้อม <laughs> สวยครับ เจออีกแล้วครับกลุ่มหนึ่ง อย่างงามหนึ่ง สวยครับ คืออยู่ในซอกในลืบคักที่นอกบ้าน ฮะ งามงาม โอ้มองอยู่เยอะแยะดันบ่อยู่ <laughs> อืม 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 โอ้ เห็ดหินตัวนี้ <laughs> โอ้กำลังงามเหมือนตัวนี้ก็ได้ครับ สวยครับ เจอแล้วครับกลุ่มหนึ่ง สวยๆครับกำลังสวยเลย โอ้สี่ดอกครับ อย่างงามเลย ตัวนี้ก่อนเลย โอ้ยงามครับ อ่ะ สวยงาม อีกสองครับ โอ้อีกดอกครับ หนึ่งดอก สองดอก ดอกหนึ่ง งามงาม อีกหนึ่งไข่ มองนี่มันก็เคยออกนะ นี่มีดอกเดียว ป๊าดพี่น้องเลย สุดยอดความงามเลยครับ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หางามสำนี้บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย มาครับ ระโงกดง เดี๋ยว ตัดให้เบิ่งครับ หกดอกมีแต่ดอกงามเลย กำลังเป็นค้อนกล่องครับ เอาตัวนี้ก่อน โอ้ย สุดท้าย มันมาลี่อยู่ซอกลืบคักแท้ อืม สวยครับ เหลืออีกหนึ่งดอกกำลังสวยเลยครับ ดอกเดียว <laughs> มันคือบอกเป็นกลุ่มแน่ โอ้ย กำลังงามเลย เอา พออีกดอกหนึ่ง กำลังงามครับพอดีเป็นค้อนกล่อง นะ พออีกดอกครับ หมดเป็นหมดล่ะ ดอกมักใหญ่ ถ้าบ่เปิดก็บ่เห็น โอ้เสียดายเดี๋ยวเหลือครึ่งเดียว <laughs> โอ้ดอกใหญ่เหลือครึ่งเดียวพี่น้องเอ้ย อีกหนึ่งความงาม อ่า สวยๆครับ อีกหนึ่งดอก สองไข่ รีตามโขดหินเลย เอา นี่ไข่ แน่สอง ต้องได้เปิดเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย บ่เปิดก็บ่เห็นครับมันยังบ่โผล่เอา สองก็จัด ถึงน้ำมันจะเปื่อย แต่ยังแข็งอยู่ โอ้ยเถ่าหมด โอ้เห็ดเพิ่งครับกำลังงาม อ่ะ ชมผลงานของมื้อนี้ครับ สุดยอดเลย มันมันมื้อนี้ มาบ่โดนครับแป๊บหนึ่ง มื้อนี้ซ้ำนี้แหละครับนี่ ถือว่าหมานแล้วซ้ำนี้ก็ได้ มื้อใหม่พอกันใหม่ครับ มาคือเก่า ตราบใดที่เฮ็ดยังอยู่ <laughs> เอามื้อนี้แค่นี้ครับผม กลับบ้านนี่